น้องๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการแปรรูปในรูปแบบต่างๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น canning spray dry pasteurize UHT extruder spray dry เดี๋ยวน้องๆมาฟังกันเลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์การแปรรูปในแต่ละตัวเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
เอาลูกเงาะไปชั่งน้ำหนัก เพื่อจะใส่กระป๋องละทีนี้ กระป๋องทำจากเหล็ก เคลือบดีบุกไม่เป็นสนิม ใส่น้ำเชื่อมรสชาติหวานหอมอร่อยลงไปเลย ส่งกระป๋องที่เติมน้ำเชื่อมแล้วผ่านอุโมงค์ไล่อากาศ โดยใช้ความร้อนเพื่อไม่ให้มีอากาศในกระป๋อง เสร็จแล้วก็ทำการปิดฝา คุณกระป๋องก็จะเดินหน้าแช่น้ำร้อนฆ่าเชื้อโรคในอุโมงค์นี่ ออกมาก็ลงไปแช่น้ำเย็นต่อ ขึ้นมาก็มีลมมาเป่าให้ตัวแห้งอีก โอ้ย นี่มันสปากระป๋องเลยนะเนี่ย ที่จริงนะเขาเป่าเพื่อไล่ความชื้นไม่ให้คุณกระป๋องตัวเปียกนะเท่านี้คุณเงาะกระป๋องก็เท่แล้ว
ว้าว
ผลไม้พอใส่กระป๋องแล้ว จะอยู่ได้นานถึง2 ปีเชียวนะ ถ้าไม่บรรจุกระป๋อง 2 วันก็เน่าแล้ว ทานเสร็จกันแล้ว อย่าลืมเอากระป๋องไปทิ้งขยะรีไซเคิลนะครับ ผลไม้กระป๋องเนี่ย ดีจริงๆเลยนะเนี่ย
เจ้าเครื่องนี้ล่ะครับ มีชื่อว่า spray dryer คือเครื่องทำแห้งที่แปรรูปของเหลวให้กลายเป็นผงได้ทั้งแบบหยาบและแบบละเอียด โดยใช้หลักการฉีดพ่นให้เป็นอนุภาคละอองฝอย ภายในถังอบแห้ง เพื่อระบายน้ำออก ก็จะได้ผลิตภัณฑ์ในรูปแบบผงนั่นเองครับ ส่วนใหญ่ใช้ในการแปรรูปผลิตภัณฑ์อาหาร เช่นนม ชา กาแฟ ไข่ผง ผงสมุนไพร ผงน้ำผลไม้ หรือผงชงดื่มรสชาติต่างๆ นี่คือเครื่องฆ่าเชื้ออาหารเหลว หรือเครื่องพาสเจอร์ไรเซอร์ คุณสมบัติเด่นของเจ้าเครื่องนี้ก็คือฆ่าเชื้ออาหารเหลวด้วยความร้อน เพื่อลดปริมาณเชื้อจุลินทรีย์ให้อยู่ในระดับที่ปลอดภัยต่อผู้บริโภค และยังสามารถยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ที่ทำให้อาหารเสื่อมเสียเร็วได้อีกด้วยนะครับ อาหารที่เหมาะต่อการใช้เครื่องฆ่าเชื้ออาหารเหลว ได้แก่ ผลิตภัณฑ์นม น้ำผลไม้ชนิดต่างๆ น้ำปลาร้า ซอสหรือน้ำจิ้ม น้ำสมุนไพร กะทิแบบพาสเจอร์ไรส์ น้ำผัก รวมไปถึงแยมผลไม้ชนิดแยมร้อน
จากที่น้องๆได้ดูวิดีโอเกี่ยวกับการแปรรูปในแบบต่างๆไปแล้วนะคะ ถ้าน้องๆมาเรียนที่มอ.สุราษฎร์น้องๆก็จะได้ลงมือปฏิบัติจริง ทั้งในวิชาการแปรรูปและวิชาอื่นๆด้วยนะคะ อย่าลืมมาเรียนกันเยอะๆนะ
เราไม่ได้ผลิตอาหารเพื่อคนคนเดียวแต่เราผลิตอาหารเพื่อคนทั้งโลกค่ะ
มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเรานะคะ สาขาเทคโนโลยีอาหาร มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตสุราษฎร์ธานีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์และก็น้องๆทุกท่านนะครับที่กำลังศึกษาอยู่หรือกำลังคิดจะเข้าศึกษาในสาขาเทคโนโลยีการอาหารมอ.สุราษฎร์นะครับ พี่ขอแนะนำตัวก่อนนะครับพี่ชื่อพี่ชานะครับปรีชาสมผู้นะครับพี่เป็นศิษย์เก่าสาขาเทคโนโลยีการอาหารนะครับหรือเทคโนโลยีการแปรรูปนะครับพี่จบการศึกษาในปี 2554 นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยพี่ทำงานในบริษัทสงขลาแคนนิ่งนะครับจังหวัดสงขลานะ บริษัทสงขลานิ่งเป็นบริษัทในเครือของไทยยูเนียนกรุ๊ปนะครับซึ่งเป็นบริษัทที่มีการผลิตทูน่าส่งออกอันดับหนึ่งของโลกนะครับ ปัจจุบันเนี่ยพี่ดำรงตำแหน่งในเรื่อง ของหัวหน้าแผนกนะครับกระบวนการฆ่าเชื้อผลิตภัณฑ์นะครับสังกัดฝ่าย QA นะครับ งานหลักๆของพี่ตอนนี้เนี่ยดูแลเรื่องของการออกแบบและกำหนดกระบวนการฆ่าเชื้อของสินค้าตัวใหม่ๆทั้งหมดนะครับที่ทาง R&D เขาวิจัยออกมานะครับทางพี่ก็ต้องศึกษาและก็กำหนดเวลาฆ่าเชื้อเพื่อนำไป สู่การผลิตจริงในรายการผลิตนะครับ และก็ดูแลในตลอดเรื่องของเครื่องฆ่าเชื้อให้พร้อมใช้งานนะครับ ซึ่ง วันนี้เนี่ยพี่อยากจะแนะนำน้องๆนี่ครับที่กำลังศึกษาอยู่ตอนนี้เนี่ยว่าการเรียนทางด้านเทคโนโลยีอาหารตอนนี้เนี่ยการทำงานในอนาคตเนี่ยเราสามารถไปได้ไกลนะครับ ซึ่งประเทศไทยเราเนี่ยเป็นประเทศที่มีการผลิตอาหาร แปรรูปนะครับส่งออกเป็นอันดับต้นๆของโลกด้วยนะครับ ซึ่งการเรียนสายนี้มาเนี่ยน้องๆเนี่ยสามารถทำงานได้ในตำแหน่งเรื่องของเป็น QC ควบคุมการผลิตนะครับ เป็น QA ประกันคุณภาพ หรือเป็นทาง Production ที่มีการควบคุมกระบวนการผลิตในไลน์นะครับ หรือจะฉีกแนวไปเป็นในเรื่องของการออกแบบและพัฒนาวิจัยผลิตภัณฑ์ใหม่ๆในโรงงานก็ได้นะครับ ก็สุดท้ายนี้เนี่ยขอให้น้องๆที่เรียนสาขาเทคโนโลยีการอาหารนะครับโชคดีนะครับ แล้วก็วันใดวันหนึ่งเนี่ยเราอาจจะมาร่วมงานกันในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ขอบคุณครับ